สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ติดตามช่อง Kho Hod นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่ในช่วงของเกม Yu-Gi-Oh! Pro สองสามสาม นะครับผม ซึ่ง deck ในวันนี้จะเป็น Exosister นะครับที่ผมจะสู้กับอีกฝ่ายนะครับผม ก็อีกฝ่ายให้เราเริ่มก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ กด Effect ของ Exosister Malfa ก่อนนะครับ แล้วก็สเปรย์ Exosister อ่า Elite มานะครับผม แล้วก็กดเอฟเฟกของตัว Spirit นะครับผม แล้วก็ Normal ตัวเองได้นะครับ เพิ่มสิทธิ์ Normal แล้วก็ทำการขึ้นลิงก์นะครับ ลิงก์เป็นมิคาอิลิสเอาไว้นะครับ แล้วก็กดเอฟเฟกนะครับผม ถอดแล้วก็ search การ์ดกับดักขึ้นมือนะครับ อ่า ตรงเนี้ยผมเป็นคนเล่น Exosister ที่ไม่ค่อยอยากทำตัวใหญ่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย ผมมองว่าผมมี Call by the Grave แล้วก็มีกับดักลิเทเนียอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตรงเนี้ยผมจะอ่าผ่านไปก่อนนะครับ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเสียของเยอะเกินไปด้วยนั่นเองนะครับ และอย่างยังมีโกเซนแมทด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเลยที่จะไม่ค่อยกลัวนะครับ อ่า เป็น deck ที่ไม่ค่อยมีเวทกับดักแน่ๆนะครับ ฉะนั้นเขาเลยใส่ใบนี้มานะครับผม ก็โอเคครับ ให้เขาจั่วได้เลยนะครับ ก็ถ้าเขากดเอฟเฟกในนี้นะครับ ตัว Exosister Malfa จะได้แปลงร่างเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ค่อนข้างยืนคุมเกมอยู่นะครับผม โอ้ Alpha Beast นะครับผม อืม ตรงนี้ผมคิดก่อนนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเก่งอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวกดเอฟเฟกของอ่าลิเทเนียก่อนแล้วกันนะครับ move หลุมอีกฝ่ายนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องจั่วด้วยนะครับ แล้วก็ให้เอฟเฟกของมัลฟานะครับ ทำการสั่งใช้งานแปลงร่างเป็นมิคาอิลิสนะครับ แล้วก็ไม่มิคาอิลิสลงมาก็จะกดเอฟเฟกเลยครับ เมื่อใช้ Exosister เป็นวัตถุดิบก็จะได้รีมูฟการ์ดด้วยนะครับ อืม เรามาดูต่อครับว่าเขาจะเล่นยังไงต่อนะครับ กลัวๆว่าน่าจะเป็นทีม Danger หรือเปล่านะครับ เพราะว่า ทีมที่ใส่ไอเวทมนต์เนี้ยนะครับ มันมีไม่ค่อยกี่ทีมนะ ส่วนมากมันจะเป็น deck ประเภทเร่งจั่วอย่าง Danger Dark World หรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า เป็นโอเค เป็น Ecclesia นะครับ เดี๋ยวดูซิเขาจะเรียกตัวไหน อ่า เรียกตัว สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า เป็น <laughs> เป็น Danger จริงๆนะ อ่า เดี๋ยวเปิดกับดักโกเซนมาก่อนนะครับ เป็นทีมแปลกๆนะ ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่าโดดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา อ่า ติดเอฟเฟกต์ของโกเซนแมทอยู่นะครับ เขาควบคุมได้แต่ธาตุแสงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ก็ถ้าอยากจะลงก็ต้องเอามาตีแลกกันก่อนนะ โอเค อืม โอเค จริงๆ จริงๆ ต้องเรียกตั้งกันหรือเปล่านะ เพราะว่าเขาจะได้โผล่ไม่ได้นะครับ อ้าว end phase เลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวกดถอด search ก่อน อ่า search Exosister Pack ขึ้นมือนะครับ จะได้หามัลฟามาเล่นต่อได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็โอเคครับ search มัลฟาขึ้นมา แล้วก็กด Effect มัลฟา Special พร้อมกับ Special Elite มาได้ด้วยนะครับ โอเค อ่ากด Effect นะครับ Elite เมื่อควบคุม Exosister ก็สเปรย์ตัวเองนะครับผม อันนี้ผมคิดว่าเขา น่าจะน่าจะตายเลยนะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็น combo ที่แบบว่า ตีต่อเป็นทอดๆนะครับ โดยที่เอามอร์ฟาตีไปก่อน อืม โอเค นะครับ ตีนะครับ โอเค แผนการก็คือเราจะให้มาฟาแปลงร่างทีหลังนะครับ โดยการ move สุสานที่ไฟหนึ่งใบ อ่า โอเค กดเอฟเฟกนะครับ อันนี้ต้องทำใน Battle Phase จะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะได้ อ่า ไม่โดนพวก Hand Trap หรือว่าอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับ โอเค ก็แปลงร่างมาเป็น Caspital นะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่กด เอฟเฟกนะครับ เดี๋ยวโดน Hand Trap อื่นๆ ก็ตีเลยครับ ตรงนี้ ก็ โอ ที เค ได้ครับใน turn เดียวเลย Exosister เป็น deck ที่ออกแบบมา อ่า Exosister รวดเร็ว แล้วก็ปิด damage นะครับผมได้รวดเร็วอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ side game กันนะครับ เนื่องจากว่าเขาเป็น deck ที่ อ่า ไม่ค่อยมีเวทกับดักนะครับ ฉะนั้นพวกของแก้ทางจะมีไม่เยอะนะครับ ผมคิดว่าเขาอาจจะ มีแบบให้เรามาเริ่มก่อนได้นะ กลัวว่าเขาจะไล่ให้เราไปเริ่มก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เลยจัด side deck กลางๆไว้กันนะครับ ใส่แค่ อ่า Winged Dragon of Ra มาเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เราใส่ Dark Ruler No More ไว้เคลียร์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวนะครับ ก็ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะให้เราเริ่มก่อนหรือเริ่มหลังนะครับ ก็ส่วนตัวส่วนตัว deck ประเภท อ่า synchro แบบ เออขออภัยครับ deck ประเภททิ้งจั่วแบบ combo rank แปดเนี้ยมันก็มีเยอะแยะเหมือนกัน โอเค เรามีแม็กซีด้วยนะครับ ตรงนี้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดเขาใช้เอฟเฟกเราจะได้ทิ้งจั่วด้วยนั่นเอง ก็ถ้าเขายังไม่หยุดเล่นนะครับ เราก็มีโอกาสจั่วหาสายได้ แถมเรายังมีเจ้านี่อยู่แล้วด้วยนะครับ Dark Ruler No More เคลียร์ได้ง่ายอยู่ครับตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเขาดู อ๋อ โอเค ตัวนี้โชว์ อ่า ตัว number นะครับ อันนี้ number เก้าสิบ ก็จะให้ผมดูแล้วก็จะสเปรย์ตัวเองนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวปาแม็กซี่เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า โอเค โดน Ash Blossom Chain ต่อนะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเล่นมานะครับ เรามี Driver No More เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ได้นะครับ อืม ถ้าแบบนี้มันไม่ค่อยดีเลยนะ เพราะว่า อ่า เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะว่าเขาค่อนข้างเสียทรัพยากรนะครับ deck ประเภทเร่งโทโบจั่ว เป็น rank แปดโทโบเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยไอ้การ์ดเวทมนต์เมื่อกี้ที่มันมีเอฟเฟกต์จั่วสามเนี่ยนะครับเขาเลยต้องใช้นะครับใบนั้นเนี่ยเป็นใบช่วยหาของในการเล่นนั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้านี่ถ้าเกิดมันใช้เป็นวัตถุดิบ แล้วก็ มันก็จะมีเอฟเฟกต์เคลือบให้กับตัว Exceed ด้วยนะครับ ไม่ตายจาก battle แล้วก็เอฟเฟกต์ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาจะเล่นแบบไหน ไอตัวนี้น่าจะเรียกไอตัว Hope Harbinger นะฮะ เป็นตัวสเปรย์ตัว Number นะครับ เผ่ามังกรนั่นเองนะครับผม อ่า ใช่จริงๆด้วยนะครับผมก็ น่าจะเป็นยืนในเกตเวทนะ แต่ว่าคงจะทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าเรามีไอ้เจ้านี่นะครับ อืม แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ เพราะว่ามันในเกตเวทนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากด Effect Malfa เลยแล้วกัน โอเค อ่า โดน Ash Blossom นะครับ ถือว่า อ่า โยนได้ถูกจุดนะครับ จุดนี้ อืม ขอคิดดูก่อนนะครับ อ่า แสดงว่าต้องใช้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่คิดว่าจะโดนนะครับ โอเค อ่า normal summon normal summon ไปนะครับ แล้วก็ กด effect นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการ exceed นะครับ เป็นมิไคลิสเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวจะขอ search ของก่อนนะครับ ตรงนี้ อ่า search เป็นกับดักลิเทเนียนะครับผม นะ เดี๋ยวก็ผมจะ อ่า ใช้นะครับผม search Exosister นะครับ หนึ่งตัว อืม ยังไม่ใช้นะครับ อ่า ไป search มาฟานะครับ แล้วก็สเปรย์มาฟาเลย เพราะว่ามีเพื่อนนะครับ ก็คือคู่หูอย่างอีลิทเนี่ยทำให้กดสเปรย์ได้นะครับ อืม กดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ move ใบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มาฟากดเอฟเฟกต์แปลงร่างได้นั่นเอง อันเนี้ยตอนเนี้ยผมอยากตีเคลียร์ให้มันแบบว่าจบๆไปเลยนะครับ ก็ ผมเลยเลือกที่จะสเปรย์เป็นอ่าตัวนี้นะครับผม อาโซเฟียนะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ โอเค ก็กดเอฟเฟกต์นะครับ เด้งได้หนึ่งตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวไป เด้งเจ้านี่แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำ Exceed เป็นตัวนี้นะครับ โอเค ยังไง turn นี้เราทำ damage ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่า Dark Ruler No More นะครับ ก็ เดี๋ยวเราแค่ move ไอ้ตัวนี้ไปก็พอนะครับ แล้วก็หมอบการ์ดไว้หนึ่งใบ อันนี้ผมมองว่าเขาน่าจะเล่นต่อได้ยากนะครับ เพราะว่าเขาเหลือสองใบแล้ว Danger มันต้องแบบเล่นเป็นคู่ด้วยนะ พวก rank แปดเทอร์โบมันจะแบบ ต้องใช้มือนะครับผม เป็น deck ที่หาทรัพยากรตอนแรกได้ยากอยู่นะครับ อ้าวไดโนเรดเลอร์นะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีเอฟเฟกต์หนีด้วย ฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวไดโนเรดเลอร์เลยนะครับ ถ้าเขา sac ยิงแล้วก็ Exceed Chain ต่อได้จากเอฟเฟกต์ของแมกนาฟิก้านะครับ ฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำอะไรนะครับ เลือกยิงไปไหน อ่า เลือกยิงใบนี้นะครับ ก็โอเคนะครับ เลือกที่จะ Exceed Chain ต่อเลยนะครับผม เป็น เป็นท่าหลบนะครับ อันนี้ผมเลือกตั้งการไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีการ์ด อะไรมาคอย อ่า ใช้งานอย่าง Lightning Storm เนี่ย เราอาจจะแพ้ได้นะครับ อ่า End Phase เลยนะครับ ก็ อ่า ใช้ effect Move เลยแล้วกันนะครับ Move การ์ดของเขาสักใบหนึ่ง เลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเค เข้า turn ก็ใช้เอฟเฟกของมิคาเอลิสนะครับ search ของขึ้นมือ ก็อ่า search เป็นลิเทเนียแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันของมันน่าจะหมดแล้วนะครับ เราเหลือไม่เยอะแล้ว เพราะว่าผมใส่แค่คู่ของมอร์ฟากับอีลิทเท่านั้นนะครับในใน deck เพราะว่าใน deck เนี่ยมันมี list ที่ใส่ของ เพิ่มเติมมาก็คือพวกไอ้แก๊ง Exchange Spirit ในการเก็บหลุมนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมน่าจะเหลือมอร์ฟาใน deck อีกตัวหนึ่งแล้วก็ไป search มอร์ฟาแล้วกันนะครับ อืมโอเค ไม่กดเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวโดน hand trap search มอร์ฟาตัวสุดท้าย โอเค อืม อันเนี้ยจริงๆอ่ะผมอยากขึ้นเป็นตัวใหญ่แล้วก็ตีไปเลยนะครับ แต่ว่า ผมก็อยาก play safe นะ ผมกลัวแบบพวกลาวาโกเลมหรือไคจูอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะโดนเอเวอรี่แมทได้นะ ผมก็เลยเลือก เอ็กซี แล้วกันนะครับ จะได้ทำ damage ได้ ห้าพันหกร้อย ด้วยนะครับ ไอตัวนี้มันตีได้สองทีเลยครับ เป็นตัวเก่งมาก แล้วเราจะได้ เรายังเหลือรีเทเนียยังไม่เปิดอีกใบหนึ่งด้วยนะครับผม เพราะว่าอ่าที่ search มอร์ฟาเนี่ยเดี๋ยวตีไปแล้วเปิดลิเทเนีย move หลุมให้มอร์ฟาแปลงร่างได้อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่คิดไว้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ผ่านเลยให้ฝ่ายเล่นนะครับ รอดูซิว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับ โอเค ก็อีกฝ่ายกดยอมนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Exosister ปะทะกับ deck ประเภทอ่า Turbo rank แปดแล้วกันนะครับผมก็หากว่าใครชื่นชอบนะครับ การเล่นแบบเชิงวิเคราะห์นะครับผมอ่าแนะนำ deck แล้วก็ติดตามกระแส meta เนี่ยนะครับ สามารถกด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะมาตีแผ่ให้นะครับผม ฝากสำหรับช่อง Kho Hod ไว้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ